เนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล และหม่อมเจ้าฐิติพันธ์ ยุคล วันนี้เวลา 17 นาฬิกา 40 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาส และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ไปในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล ณ เมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส ซึ่งสิ้นพระชนม์ด้วยพระโลหิตเป็นพิษ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2538 พระชนมายุได้ 85 ปี พลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล เป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพร กรมหลวงลพบุรีราเมศ กับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิงเฉลิมเขตมงคล ประสูติเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2453 หลังจากจบการศึกษาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ไปศึกษาต่อที่โรงเรียนทหารแฮโร่ในประเทศอังกฤษ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงไปศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยทหารบกจนสำเร็จการศึกษา และทรงออกมาเป็นนายทหารม้าประจำการที่กองพันทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์ และทรงรับราชการต่อเนื่องมาโดยตลอดจนถึงสงครามญี่ปุ่น จนได้รับพระราชทานพระยศเป็นนายพลตรีกองทัพบก นอกจากทรงรับราชการแล้ว เสด็จพระองค์ชายใหญ่ยังทรงโปรดการทำละครและภาพยนตร์ ทรงก่อตั้งบริษัทสร้างภาพยนตร์ชื่อไทยฟิล์ม และอัศวินภาพยนตร์ สำหรับผลงานทางภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จัก เช่น เงาะป่า พันท้ายนรสิงห์ เรือนแพ และละครเร่ ต่อจากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพหม่อมเจ้าฐิติพันธ์ ยุคล ณ เมรุวัดเทพศิรินทราวาส ซึ่งถึงแก่ชีพิตักษัยเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2538 พระชนมายุ 60 ปี หม่อมเจ้าฐิติพันธ์ ยุคล ประสูติเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2478 เป็นพระโอรสในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ ยุคล และหม่อมสร้อยระย้า สนิทวงศ์ โดยมีหม่อมเจ้าหญิงพันสวลี กิติยากรเป็นภคินี และหม่อมเจ้าหญิงรังสีนพดล ยุคลเป็นพระขนิษฐภคินี
ในช่วงต่อ